พวกมันฆ่ารักษณาของข้านี่นําซ้ำยังอยากนำหน้าข้าด้วยทันมาให้เราไปจัดการให้เด็ดขาดปล่อยให้พวกมันกำเริบจนถึงวันนี้จะปล่อยให้มันเหยียบจันทวาลก่อนหรือพวกมันซ่องสมผู้กลา้าฝีมือจะกาดจากทั่วสารทศิศ ท่านคิดว่าพวกมันจะยอมเจรจาหรือไม่เพรานี้ก็ผมต้องการชัยชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจากพระยาก,กับแพงเพชรศีรษะของพระพิสุที่ถูกส่งไปเป็นทูตถูกเสียไว้ข้างกำแพงเมืองขอรับเห็นชัดถึงเพียงนี้ยญยต้องเจรจานี่เป็นคำตอบพวกมันทีนี้ถึงเวลาจัดการพวกมันแล้วพามาเร่งกระพือข่าวให้ชาวเจ้านดบุษเกลียงชางพวกมัน คุณรามออกคนฆ่าชาวบ้านไปทั่วหมายป้ายของผิดคุรท่านทุกครั้งที่เราตามไปช่วยก็ม่ทันการต่อให้มีทันแต่หากรู้ว่ามีผู้เดือดร้อนเราก็จักต้องไปช่วยแม้รู้ว่าเป็นกับดักขณะนั้นเนื้